ทรงสอน ธรรมเหล่านั้น ให้แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ได้รู้ถึงธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วนั้น ก็ธรรมะสวัสดีหลวงพี่คะริน เจริญพรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา คุณโยมชี อันนี้เป็นวันที่ 17 มีนาคม 2563 เป็นวันที่เรากำหนดว่า จะมาใช้สถานที่ของวัดนาราเจริญสุข เพื่อจะร่วม การเจริญสมาธิ ในสภาวะที่ โลก กำลังหวั่นไหว เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ มีสื่อมวลชน ทั้ง หลายที่หลายทางรายงานความเคลื่อนไหว ของโรคภัยไข้เจ็บ ถ้ามองในแง่ของชาวพุทธนะ เราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าการเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นสิ่งที่คู่กับชีวิตอยู่แล้ว เราจะมีอันเป็นไป โดยโรคชนิดไหน ก็เป็นเรื่องที่เรา เลือกไม่ได้ เราเลือกไม่ได้ วันเวลาเลือกไม่ได้ ชนิดของโรคก็เลือกไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่นอกเหนือการควบคุมของตัวเราเอง แต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่คนเป็นชาวพุทธควรกระทำก็คือดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองรักษาตัวเอง เตือนตัวเอง แล้วก็ จิตใจ ต้องมั่นคงพร้อมที่จะเผชิญหน้า กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆเป็นชาวพุทธไม่ควรจะเชื่อปรัมปรา ตามคนทั่วไปที่เขาเชื่อกัน ว่า โรคระบาด ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะ การถูกลงโทษ จาก ธรรมชาติหรืออำนาจอะไรก็ได้ เพื่อจะมาล้างมนุษย์ให้หมดไป เรียกว่ารีเซ็ตกันใหม่ หรือไม่ควรจะเชื่อว่า เราอยู่ในประเทศไทยพระยาสยามเทวาธิราชจะต้องปกปักรักษา ให้เราพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ได้ แต่เราต้องมารับความจริงว่า มันปรากฏชัดอยู่แล้ว ว่า โรคนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เราสามารถจะหลีกเลี่ยงและเราป้องกันได้อย่างไร มันมีวิธีการของมันทั้งหมด ซึ่งใครๆก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ ไม่ควรจะเชื่อ ความไว้วางใจกับ รัฐบาลหรือกับใครก็แล้วแต่ แต่ว่าเมื่อสรุปแล้วว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเราจริงๆเราก็ต้องยอมรับได้ที่เรารับได้ก็เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาไงล่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา ครั้งพุทธกาลมีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น แม้ในยามข้าวยากหมากแพง นะ ในยามข้าวยากหมากแพง พฤติกรรมของคนก็ต่างกัน พระพุทธองค์ ทรงยกตัวอย่างว่า ในการเดินทางของลาต่างม้าต่าง ที่ต้องขนสินค้าไปเพื่อค้าขาย ยังเมืองต่างๆบางเมืองก็มีอาหารอุดมสมบูรณ์บางเมืองก็ข้าวยากหมากแพง มันไม่เหมือนกัน แต่พระพุทธองค์ท่านทรงให้ข้อสังเกตว่า ม้าอาชาไนย ในกลุ่มของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จะมีพฤติกรรมไม่เหมือนกับลาต่าง ลาที่ เป็นสัตว์ที่ต้องใช้แรงงาน เวลาอาหารไม่ค่อยสมบูรณ์ก็หงอยเหงา เวลาเจ้าของให้อาหารที่ ไม่สมบูรณ์หงอยเหงาแสดงออกให้เห็นเลย ว่าขาดกำลัง แต่เวลาเจ้าของให้อาหารดีๆ พวก ลาเหล่านี้ก็กระโดดโลดเต้นดีอกดีใจ แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดซึ่งต่างจากม้าอาชาไนย ม้าอาชาไนยในยามข้าวยากหมากแพง ก็ปกติ ในยามที่อุดมสมบูรณ์ก็ปกติ สามารถรักษาความอุดมสมบูรณ์ได้ แล้วพระพุทธเจ้าก็ยกตัวอย่างของมนุษย์ ว่า มนุษย์บางจำพวกเมื่อเกิดความทุกข์ยาก ก็หงอยเหงาเหมือนกัน แต่พอมีความอุดมสมบูรณ์ ก็มีการ สนุกสนานเฮฮากัน เป็นไปตามสิ่งแวดล้อม แล้วพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสถึงพระอริยเจ้า ว่า พระอริยเจ้าในยามที่ มีข้าวยากหมากแพง กับในยามปกติ ท่านก็ยกตัวอย่างว่า มีพระอยู่จำนวน7รูป ชวนกันไปปฏิบัติธรรม ใน สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนั้นเป็นภูเขาหัวโล้น เวลาปีนขึ้นไปนี่ต้องใช้บันได ปีนขึ้นไป แล้วขึ้นไปอยู่บนเขาหัวโล้นแห่งนั้น ทั้ง7รูปก็ตั้งจิตอธิษฐานกันว่า นะ ถ้าไม่บรรลุธรรมก็จะไม่ลงจากเขาหัวโล้นนี้ แล้วก็เจริญ ธรรมกันต่างองค์ต่างเจริญสมาธิกัน พอปฏิบัติไปได้2 วัน 3 วัน มีพระเถระรูปหนึ่งก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ องค์ที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็ ออกบิณฑบาต โดยลงมาจากเขาหัวโล้น ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตโยมก็ถวายอาหารบิณฑบาตมาเต็ม เอามาเผื่อคนที่อยู่พระที่อยู่บนภูเขาที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมในวันนั้น เอาไปถวาย พอไปถวายพวกพระเหล่านั้นก็เรียกประชุมกัน พระที่ยังมีกิเลส บอกพระเถระว่าเมื่อเราขึ้นมาบนภูเขาแห่งนี้เราได้กระทำสัญญากันไว้หรือไม่ว่า ในการปฏิบัติธรรมมันพระเถระรูปใดบรรลุธรรมแล้วก็ให้บิณฑบาตเผื่อคนอื่นที่ไม่บรรลุด้วย ใช่หรือไม่ พระเถระบอกว่าไม่ใช่ ก็ไม่ต้องอธิบายแล้ว พระที่ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ก็ ไม่ยอมฉันอาหาร ที่พระอริยเจ้าบิณฑบาตมาเผื่อ พอล่วงจากนั้นก็พระแต่ละรูปอดอาหาร เสียชีวิตไปทีละรูปสองรูป คนที่บรรลุพระอรหันต์ก็ลงไปบิณฑบาตได้ตามปกติคนที่ยังไม่ได้บรรลุก็ตาย อันนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ให้ยกตัวอย่าง ว่า ความตายกับความมีชีวิตอยู่ มันในความหมายของปุถุชนเขาก็กลัวตายกันเขาไม่อยากจะตายกัน แต่ในกรณีของบุคคลที่เขามุ่งมั่นในการที่จะเอาชนะกิเลสนั้น เขาจะไม่ยอม เพราะคนเหล่านี้มองเห็นการมีชีวิตอยู่นั้นมันเป็นเรื่องของความทุกข์ยาก เป็นเรื่องของความทุกข์ยาก การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต้องอยู่ปราศจากกิเลส ถ้าอยู่ไปแล้วยังมีกิเลสจะอยู่ไปเพื่ออะไร ไม่ต้องอยู่แล้วถ้ายังมีกิเลสอยู่นี่พระความคิดของพระอริยเจ้ายุคนั้น ก็ ไม่มีใครที่จะกินอาหารเลย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับโรคหาเลย แต่เกี่ยวกับความตั้งใจว่าถ้าไม่บรรลุธรรมแล้วจะไม่กินข้าว ซึ่งเรื่องจริงเป็นอย่างนั้นหรือไม่ เราก็ไม่ทราบ แต่ว่าฟังดูแล้วมันทำให้เกิดความฮึกเหิมว่า เราก็จะไปกลัวอะไร ถ้าเราตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอก แต่ถึงขั้นที่ว่า เรามีความเป็นอยู่ได้ โดยมีความมุ่งมั่นว่าชีวิตนี้จะมีคุณค่าก็ต้องเป็นชีวิตที่ปราศจากกิเลสหรือกิเลสน้อย ถ้าเราอยู่ไปเพื่อหมกมุ่นมัวเมาอยู่ในการบริโภค อยู่ในการจับจ่ายใช้สอยชีวิตมันก็ไม่ต่างอะไรจากสิงสาราสัตว์ ที่มันเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์เกิดมาเพื่อกิน ไม่กี่วันมันก็ตายไป สัตว์ในโลกนี้เกิดตายเกิดตายไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตัวกี่หมื่นกี่แสนตัว มนุษย์มันก็น่าจะต่างไปจากนั้น นี่สำหรับคนที่คิดแบบพระอริยเจ้า เราต้องพยายามในการที่จะทำอะไร ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมมองการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เหมือนกับการอยู่ ในสถานที่ที่มันกระเตือนให้มันเตือนให้เรารีบทำ ยิ่งมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างนี้ถ้าเป็นความคิดแบบพระอริยเจ้าต้องรีบทำความเพียรแล้ว พญามัจจุราชมาเตือนแล้ว มันจะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่เกิดขึ้นกับเรามันก็เป็นลางร้ายแล้วว่ารีบๆเขาเถอะ อย่ามัวประมาทมัวเมา พระพุทธองค์ถึงขนาดตรัสไว้ว่า โลกนี้ นะเหมือนไฟกำลังลุกไหม้อยู่ พวกเราจะมัว รื่นเริงบันเทิงอะไรกันนักหนา คือท่านเปรียบ กิเลสกองกิเลสเหมือนไฟ เหมือนไฟ กำลังลุกไหม้อยู่ คนที่ถูกไฟไหม้บ้าน เขาก็ต้องรีบเอาตัวรอด ทำทุกวิถีทางให้มีตัวรอด หลับตามองให้เห็นว่าเหมือนคนที่ถูกกิเลสครอบงำอยู่ ก็ต้องรีบทำความเพียรให้หมดกิเลส ให้มันเบาบาง หรือให้มันดีขึ้นกว่าเดิม นี่พูดหลักการของพระอริยเจ้า ส่วนเราปุถุชนคนธรรมดา เราก็ต้องมีวิธีปลุกปลอบใจตัวเอง ไม่ควรตระหนัก ตกใจ ตื่นตกใจ เหมือนเรือที่ถูกคลื่นลม คนก็กลัวกัน เรือไม่ใช่ทันล่ม แต่ความกลัวของบุคคลบางคน ก็วิ่งกันพล่านเนี่ย วิ่งไปข้างฝ่ายโน้นทีวิ่งไปข้างฝ่ายนี้ที คลื่นยังไม่ได้มาซัดให้เรือจมแต่เรือจมเพราะคนตกใจกัน ช่วยกันจมเรือที่ตัวเองนั่งนะ เพราะการกระทำบางทีของปุถุชนธรรมดาเนี่ย มันก็มีความละม้ายคล้ายกัน หรือที่ภาษิตที่เขาว่าไม่เห็นโลงศพไม่เห็นน้ำตา เมื่อภัยวิบัติไม่เกิดขึ้นเราก็ยังประมาทมัวเมากันอย่างนั้น หรือเหมือนอย่างเรื่องที่พระพุทธเหมือน <coughs> ที่พระองค์ทรงตรัส เตือน เป็นเชิงนิทาน เล่าว่ามีเทพธิดาคนหนึ่ง แกก็ เข้าวัดทำบุญตักบาตร ปัดกวาดเสนาสนะปรนนิบัติพระ ต่อมาวันหนึ่งแกก็ตาย ตายเสร็จแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ ความจริงอ่ะ โยมผู้หญิงคนนี้แกเป็นเทพธิดามาก่อน เมื่อแกทำบุญไปเกิดสวรรค์แล้ว เทวดาก็ถามว่า เธอไปไหนเสียตั้งวันนะ ถ้าว่าตามทฤษฎีเรารู้ว่าวันหนึ่งของเทวดามันเท่ากับร้อยปีของมนุษย์เราอะ ประมาณนั้นเนี่ย ก็ถามเทพธิดาว่าเธอไปไหนอะ ตอนเช้ายังเห็นอยู่ตอนบ่ายหายไปแล้วนี่มาตอนเย็นเธอ มาเห็นหน้าอีกเธอหายไปไหนช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายถึงช่วงเย็น บอกไปเกิดในโลกมนุษย์ เทวดาก็ถามว่า ชีวิตของคนในโลกมนุษย์นะถ้าเปรียบมันของเทวดาแค่วันเดียวเท่านั้นเองแล้วมนุษย์เขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ นะ เขา มีความขยันหมั่นเพียรในการ ประกอบคุณงามความดีหรือไม่ เทพธิดาก็บอกว่า มนุษย์เขาก็ยังไม่รู้สึกหรอก เขายังประมาทมัวเมากินเล่นเที่ยวอยู่งั้นนะไม่ได้มีความกระตือรือร้นในการกระทำความดี นี่เป็นการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มานั่งเจริญสมาธิกันโดยเหตุผลว่าการที่เราจะต้องเจริญสมาธินั้น ก็เพื่อที่จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง จิตใจเรามั่นคง จิตใจเรา มีความอดทน ในการที่จะ กล้าเผชิญหน้ากับอันตรายต่างๆได้อย่างไม่ สะพรึงกลัว ไม่ได้มองเห็นความตายเป็นเรื่องที่น่าตระหนกตกใจ แต่เห็นความตายนี่เป็นเรื่องธรรมดา มันมาวันไหนเราก็พร้อมที่จะรับได้ บัดนี้ก็ได้เวลา แล้วนะ ที่ญาติโยมทั้งหลายจะได้ร่วมกัน เจริญสมาธิ เพื่อพัฒนา สติสัมปชัญญะให้มีความเข้มแข็งมีความสมบูรณ์ มากยิ่งขึ้น อาตมาก็ขออนุโมทนา ญาติโยมทั้งหลายที่มีกุศลและเจตนา ในการมาร่วมกัน เจริญสมาธิภาวนาขอให้เริ่มโยมเริ่มต้นได้ณบัดนี้ ขอเจริญพรครับ